โลด
หรือว่าให้หน่อย คนให้เกิดขึ้นมาเด้อขอให้หาพบหาพ่ออย่าขาตายหายไว้สาธุผู้สมศักดิ์สิทธิ์กระดอกกระเดียตัว รักษารักษาลูกหลานเด้อคุ้มครอง สาธุ เสียบใส่ละฮะ
นี่หรือเปล่า
ให้เห็นเด้อข้างก็ได้เนาะ
เออเสียงดอก นี่สิละนี่ทรงอยู่ท่าเฮายังไง
จังใด จะถือสมถือสา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่ธรณีปกปักรักษาเด้อ ผู้คำน้ำให้กินคำดินให้อยู่สาธุ มาหาแม่ใหญ่เด้อล่ะเด้อ
มามาจากวงสองห้าสอง บ้านคนนึงมาได้เหรอ
น้ำกันนั่งงานน้ำกันนะแต่ว่า คนนึงโชเฟอร์เลยโชเฟอร์เขาคนนี่มาก ที่จริงอยู่ในบ้านนี่บ้าน มันแต่รถเรื่องหันมันจะต้องอยู่ซื้อกลางห้องกลางห้องก็ดี
มันตกลง
ต้องหาต้องหาลงทางใต้หา ทีนี้น้ำคลองเปิดแห้งมันก็สิไหลแห้งอยู่แล้ว ที่จริง มันไปหาเกียร์ เล็กหน่อยตัวก็จะไปได้อยู่ น้ำไหล
เออบอกเพิ่นมาเลย คันนี้นะ บ่เอา เอามาไว้รถเอา ไม่ได้เห็นรถบ่จังไงเพิ่นมา ไปก๊อปไปตอง
พระอยู่ไสฮู้จักบ่
ครับถึงมาแล้วครับรถปีนทองพี่น้องครับปีนทองปีนรถปีนทองนะครับ พี่น้องครับผมไล่รถอยู่ที่คลองเสียมนะครับ ถึงมาแล้วครับรถ ยังก็ทราบว่าศพที่รถมันได้นะครับแต่ว่ามีบ่ได้หันอะไร
ระวังระวัง
ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยครับถอยเลยถอยเลย
นี่ยังนอนนี่ยามนอนมาให้เบิ่งเนี่ยนะ
ได้ครับบอกครับเดี๋ยวขอทางให้รถออกก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนเล่นถ่ายรูปกันครับโอ้คนขึ้นหลายแต่ว่า
กันไว้วันไว้ไว้บ่มีเขาบ่มีแนวกันบ่วะ เอามีเสียกันบ่
ว่าแม่คนอยู่กับนี่ย่านฮอดปูนี่ออกจากรถพระวัด คนพุทธมาทั้งหมดทั้งมวลนั่นจะมีโรงของหันเด้อ โรงดอนหน้าสวน
ไปวัดท่าน
ตอนนี้รถ
ออก
เบรกบ่อยู่
มาหนูก็บ่เห็นลูก
เบรกบ่อยู่
เออเบรกบ่อยู่มันย่ำแล้วย่ำติดอยู่เที่ยนี่บัดปล่อยมันค่อยๆไหลลงไป ไหลก็ไปข้าง
แม่น
แล้วปูขึ้นรอดบ่ได้
รูป
ดัวดองแล้ว
แม่น
มาออกเลยบอกเราบอกดึงซ้ายกันโดนกับบูออกมา
ค่ะบัดหน้า
ปูเป็นคนขับบ่
ว่าเราขับ
มาจากรูปสองรูปบ่ เราบ่ออกบ่ได้ติ
รถบ่เห็นหอด
เราบ่ดินออกมาติหลวงปู่
แล้วเราผมก็ออกมาผมก็ลอยน้ำมันมันขึ้นมา ทั้งขาทั้งยำ
เราเป็นคน
เอาตัวรอดให้ตัวรอดมันนะบ้านขึ้นมาบ่เห็นเล่าเลยนะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นอยู่
ว่าแต่ว่าถามหมูเอิญเขาเจ้าเขาเจ้าก็โอ้ย
หัวรถค่ะ
ไม่ใช่เป่าอะไร ใหญ่ลูกตัวน้ำตกน้ำยอนดอกขึ้นมาซะ ขึ้นมาโคกมาปลาขึ้นมาหาที่หาน้องซะบัดนี้ ได้ความสุขบ่เนี่ยกัน นี่นี่เด็กผู้เลี้ยงเพิ่น
เราผู้สมเลยหยัง
แต่ว่าบอกอยู่ในนั้นเนี่ยเอาไปที่ถุงไปซื้อ บอกหรือตัวไปไม่ง่ายนั่นแหละเป็นผู้บอกรถ
ที่ไปหาแม่ได้นี่
นั่นละ ไปนั่นละ
หาเจ้าละผู้เจ้าคำ
เพิ่นโทรบอกแม่บ่
บ่ได้โทรบอกไปย่ำใดบ่โทรบอกแม่จักเที่ย
อืม ครับ
โอ้ยเนาะจังไหนจังมาขาดจังสี
เป็นร้านผู้ชายผู้ไปทั้งรถเป็นร้าน
แม่แม่เป็นแม่เพิ่นบ่ครับ
เป็นเป็น
แม่ออกความ
เป็นผู้เป็นหลานแม่เป็นน้องพ่อเขา
เลี้ยงมาได้หน่อยบ่
บ่ได้เลี้ยงก็ซ้ำเลี้ยงนั่นล่ะล่ะ
บวชตั้มอยู่นี่สาม
บวชแม่ก็ค่ำไปใช้แม่ก็ค่ำ ไปทุกทุกไปยากไปใช้แม่ก็น้ำยุงสั่นล่ะ
รถรถคันนี้เพิ่นได้มาทางใดครับ
เพิ่นซื้อน้ำ คู่
มันถือน้ำไผ่
ซื้อน้ำคู่
ที่ ซื้อโดนไป
ก็ซื้อรถนะก็พยายามแม่สองเทียแล้วนี่แหละ
ว่าไปหาข่อยจักเทีย
อืม
โอ้ย
รถสีหยังครับยายรถสีหยัง
ใคร
รถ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 เพิ่นสีหยัง
สีแดงค่ะ
อืมจำยี่ห้อได้บ่
สีแดงซ้ำๆอุ้ยแม่กับเพิ่นบ่ฮู้จัก แม่บ่จักยี่ห้อเนาะ
ทราบข่าวกี่โมงนี่ว่าเพิ่น
แม่ก็เขาก็ฮู้จักนี่เขาโทรไปบอก แม่จังว่าแม่มานี่ให้หลานมาก่อนบักนึงแล้ว
อยู่น้ำจะไป
เออ พาบักนี่อยู่มันกินข้าวอยู่
ตกใจบ่ทราบข่าว
โอ้ยแม่ขาอ่อนเหมือนโทรไปหาลูกยุงเทพซุ่มยุงเทพก็สิตายเพราะกัน มีผู้เดียวน่ะเขาได้อาศัยหลานก็ได้
ผู้พาเพิ่นพายายไปหาหมอหาหยังบ่เพิ่นพาไปบ่
มีบ่มีหยังแต่เล่า